จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีหลายรายการนะคะที่มีการทำลายสถิตินะคะโดยเฉพาะ สถิติของกีฬาโอลิมปิกนะคะหรือแม้แต่สถิติโลกเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นกีฬาประเภทเขย่งก้าวกระโดดหญิงนะคะซึ่งมีการ break record หรือว่าทำลายสถิติโลกเนี่ยนะคะในรอบ ยี่สิบหก ปีเลยนะคะซึ่งสถิติที่เธอทำได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหกเจ็ด เมตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สูงมากนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอสามารถที่จะทำลายสถิติโลกได้เนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นต้องยอมรับว่าศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาต่างๆเนี่ยนะคะก็มีส่วนช่วยผลักดันนักกีฬาเข้าไปสู่จุดสูงสุดนะคะของนักกีฬาเช่นเดียวกันนะคะขอยกตัวอย่างสาขาทางด้านของชีวกลศาสตร์การกีฬานะคะซึ่งก็จะเป็นการศึกษาแล้วก็วิเคราะห์การเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าศึกษาหาตัวแปรที่สำคัญนะคะซึ่งในกีฬาเขย่งก้าวกระโดดเนี่ยนะคะปัจจัยที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่แบบนี้นะคะก็จะมีหลักๆอยู่สามปัจจัยที่สำคัญก็คือหนึ่งคือความเร็วนะคะงั้นนักกีฬาจะกระโดดได้ไกลนะคะนักกีฬาจะต้องวิ่งให้เร็วนะคะและที่สำคัญก็คือวิ่งเร็วยังไม่พอนักกีฬาต้องสามารถนำความเร็วในการวิ่งมาใช้ในการเขย่งก้าวกระโดดได้อย่างได้อย่างเต็มที่นะคะสองในเรื่องของมุมในการกระโดดนะคะมุมในการเขย่งก้าวกระโดดแต่ละครั้งเนี่ยมุมจะต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งนักกีฬาจะต้องมีการใช้ทั้งความเร็วแรงนะคะแล้วก็เวลาในการสัมผัสพื้นนะคะและสุดท้ายก็คือเรื่องของความสูงของการกระโดดซึ่งนักกีฬาคนนี้นะคะมีความสูงเกือบสองเมตรเลยคือรูปร่างดีมากนะคะเขาเลยได้เปรียบในเรื่องของความสูงหรือว่าโครงสร้างของนักกีฬาอีกสาขาหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตวิทยาการกีฬานะคะจริงๆในในทุกการแข่งขันนะคะในทุกระดับเลยนะคะมันจะมีความกดดันที่เกิดขึ้นกับนักกีฬานะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงกองเชียร์โดยเฉพาะถ้าเราไปแข่งอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของเรานะคะงั้นกองเชียร์ก็จะมีส่วนสำคัญมากนักกีฬาเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของอารมณ์ก่อนนะคะโดยเฉพาะกีฬาประเภทเขย่งก้าวกระโดดเนี่ยนะคะนักกีฬาเนี่ยเขาจะทำการกระโดดคนละหกครั้งนะคะทีนี้ในการกระโดดแต่ละครั้งเนี่ยคำว่าฟาวไม่ฟาวนะคะมันจะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความกดดันให้กับนักกีฬามากๆเลยในการที่นักกีฬาจะทำยังไงถึงจะวิ่งได้เต็มที่วิ่งได้เร็วนะคะแล้วก็เหยียบ mark ได้พอดีโดยโดยที่ไม่เหยียบ mark ฟาวนะคะงั้นตัวนี้ที่สร้างความกดดันให้นักกีฬาซึ่งศาสตร์ทางด้านของจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยก็มีเทคนิคหลายเทคนิคนะคะซึ่งหนึ่งในเทคนิคนั้นน่ะนะคะถ้าบ้านเราจะรู้จักหน่อยก็คือเรื่องของการทำสมาธิเรื่องของการสร้างจินตภาพเรื่องของการพูดกับตัวเองก็คือสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองไม่ให้กลัวเรื่องของเกมการแข่งขันไม่ได้กลัวคู่แข่งที่อาจจะมีสถิติที่สูงกว่าเราอะไรเงี้ยซึ่งนักกีฬาระดับระดับโลกเนี่ยจะต้องสามารถควบคุมอารมณ์ตรงนี้ให้ได้นะคะแล้วก็แปลงออกมาเป็นพลังนะคะเพื่อที่จะสามารถที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่ค่ะ เรื่องของการบาดเจ็บนะคะนักกีฬาทุกคนที่ซ้อมเนี่ยผ่านการซ้อมเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บซึ่งจริงๆตรงนี้มันสามารถป้องกันได้นะคะทั้งทั้งสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือการป้องกันส่วนที่สองก็คือเมื่อเกิดการบาดเจ็บแล้วเนี่ยซึ่งบางครั้งในบางกรณีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราจะต้องทำตัวยังไงนะคะงั้นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องของชีวกลศาสตร์ที่มีการศึกษาวิเคราะห์ปัจจัยหรือตัวแปรสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อศักยภาพของกีฬานั้นๆงั้นเมื่อเราเข้าใจเทคนิคนะคะเราเข้าใจเทคนิคหรือทักษะของกีฬานั้นๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลดเรื่องของการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นนะคะสองถ้าสมมุติเกิดการบาดเจ็บแล้วเราจะต้องทำยังไงนะคะงั้นการบาดเจ็บทางการกีฬาเกิดขึ้นได้นะคะแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอันดับแรกนักกีฬาจะต้องรู้จักดูแลตัวเองนะคะต้องมีหลักการซึ่งหลักโดยทั่วไปที่เรารู้จักก็คือหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีที่เกิดการบาดเจ็บก็คือ อาร์ ไอ ซี อี นะคะซึ่งนักกีฬาทุกคนเนี่ยหรือคนทั่วๆไปควรที่จะมี ความรู้หรือว่าข้อมูลด้านนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะต้องไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะคะหลังจากกระบวนการนั้นแล้วนักกีฬาก็จะต้องผ่านกระบวนการเรื่องของการฟื้นฟูนะคะเพื่อจะสามารถกลับเข้าไปเล่นใหม่ได้อีกนะคะอย่างการบาดเจ็บของตัวเองที่ที่ที่หนักที่สุดนะคะในชีวิตที่เจอก็คือหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะก็คือแพทย์สั่งให้หยุดการเคลื่อนไหวแบบเร็วๆหรือแรงๆหรือที่มีแรงกระแทกสามเดือนนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักกีฬาทุกคนจิตใจห่อเหี่ยวหมดแล้วก็คือทุกคนอยากเลิกถ้าเจ็บปั๊บนักกีฬาจะอยากเลิกทันทีค่ะแต่ว่าด้วยความที่โอเคเราเราเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาด้วยเราก็เลยรู้จักดูแลตัวเองนะคะก็คือรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีการทำกายภาพบำบัดนะคะจนสามารถที่จะกลับเข้ามาเล่นใหม่ได้อีก ถ้าคนที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะคะคนที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วแล้วต้องการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นสู่ทีมชาติเนี่ยนะคะศาสตร์ทางด้านหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่จะเข้ามาช่วยเราก็คือศาสตร์ของด้านของวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชีววิทยาการกีฬานะคะเรื่องของชีวกลศาสตร์เรื่องของโภชนาการนะคะจะทำสอน จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะรับประทานอาหารอย่างไรในช่วงก่อนการแข่งขันระหว่างแข่งขันหรือหลังการแข่งขันนะคะเรื่องของสรีรวิทยาหรือเรื่องของการเทรนนิ่งเรื่องของการวิทยาวิทยาศาสตร์การกีฬาเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเอ๊ะกระบวนการฝึกที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะมีการแบ่ง section ยังไงนะคะก่อนเอ่อช่วงในการฝึกซ้อมช่วงในการแข่งขันหรือหลังจากการแข่งขันแล้วเนี่ยเราจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะงั้นถ้าเราได้มีการฝึกซ้อมนะคะอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็มีการนำเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาต่างๆเนี่ยมาใช้กับตัวเองเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายหรือหรือเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น